สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีผู้ชม คลิปทุกท่านนะ วันนี้ผมมีเทคนิค ในการ ที่เราจะ ดูแลรักษาหรือเขาเรียกอะไรนะ ใช้งานอย่างถูกวิธี หรือไม่อย่างไรก็ตามนะ คือเป็นเทคนิคของผมอะ เรื่องเกี่ยวกับเกลียว มอดทั้งหลายโดยเฉพาะมอด แบรนด์ของ Av นะ อันนี้เป็น Able Copper นะครับ อ่ะ ที่จะมาสอนที่จะมาบอกก็คือบางคนเผื่อบางคนยังไม่รู้นะฮะ คนไหนที่รู้แล้ว ก็ ดูอีกก็ได้แล้วแต่มึงนะฮะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ อ่ะ เกลียวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราใส่ อ่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะปิดให้เสียงมันชัดๆก่อน ปกติแล้วเวลาที่เราใส่ ขันเกลียวต่างๆ เราเข้าประกบปุ๊บเราหมุนเลยใช่ไหม หมุนไปข้างหน้าเลย หมุนตามเข็มเลย แต่เนี้ย ผมแนะนำว่าให้เราถอยหลัง อ่ะ นี่เสียงกิ๊กวะครับ พร้อมกับกดเบาๆนะครับ ถอยหลัง อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็หมุนไปข้างหน้ากันเนี่ยก็จะเข้าแล้ว ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้คือ ถ้าไม่ทำแบบเนี้ย บางครั้งเกลียวมันจะรูดได้ ใช่ ถ้าเข้าเอียงมันก็เข้านะ แต่คราวนี้พอมันเอียงอ่ะ มันเสีย แต่ถ้าเป็นอันนี้มันเป็นหมอดแท้นะครับ ก็คือ ความทนทานก็จะสูงอยู่พอสมควร อ่ะ เข้าใจแล้วนะครับ เอาทวนอีกครั้งนะฮะ มาเร็วไปเร็ว ไม่เกินสามนาที ดูก่อน นะครับ ฟังนะครับ ถอยหลังนะ นะ รายละเอียดเบื้องลึกยังไงก็ ไม่รู้ละ บอกแค่นี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ เกลียวด้านตูด เกลียว อันนี้เขาเรียก top hat อันนี้ top hat นะฮะ ภาษาเขาเรียก top hat อันนี้เขาเรียกว่า สวิตช์ ด้านสวิตช์ด้าน อะไรวะ ลืมแล้ว อ่ะ อันนี้เป็น pin pin เงินแท้อเมริกานะครับ อายุการใช้งานอันเนี้ยประมาณสามปี อย่างน้อยนะ ดูเลย ดูความคม ไอ้เหี้ยวางก่อนเดี๋ยวหล่น นี่ ถึงว่าถึงบอกไงว่าทำไมต้องเมกาลองดูดิ หายากนะไหมทุกวันในแบบเนี้ย แม่งมีแต่ลดต้นทุนนี่ เอาสเลด นะครับอ่ะ ทีนี้ด้านตูดก็เหมือนกันนะครับ อย่าลืมฟังเสียงเดิมนะนี่ อ่ะ อ่ะนะได้ยินไหม อืม เนี่ย หมุนไปข้างหน้าเลยกันเนี่ย ทีนี้เราต้องระวัง แล้วเราหมุน แล้วเราจับ ให้เราจับทั้งหมดนี้นะครับอย่าไปหมุนแค่ตรงเหรียญมันอย่าหมุนแค่ตรงดิสมันเพราะว่าแม่เหล็กมันจะออกมา แล้วมอดมันก็จะลั่นแล้วก็จะงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมมอดผมลั่นอ่า ใส่ใจมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ ตอนที่ผมเปิดพีตอนนั้นก็ ประมาณ แปดพันห้าร้อย มั้ง นี่ก็ขายไปถูกๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรแร ของทุกวันนี้ผมไม่ได้ขิงนะเว้ยสู้ไม่ได้หรอก ให้โคตรของแต่งเลยจริงๆนี่เดิมๆ น้องเจ้าของก็ฝากผมไว้มา ผมจะเป็นคนใช้ซะส่วนมาก ตัวเจ้าของเองไม่ค่อยได้ใช้หรอก ผมมาต่อสแต็ก ผมไม่ได้คนลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะ อ่ะนี่แล้วคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาบอกก็คือว่า เรื่องแม่เหล็ก แม่เหล็กที่ตูดทีนี้ทำไมแม่เหล็กยังไง อ่ะ นี่ ปึ๊บ ดูนะครับอันนี้เป็นเดิมๆก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแม่เหล็กแตก ไม่อยากซื้อเปลืองตังก็ใช้สปริงได้ครับอ่าดูนะครับ พอถอดนี้มาให้ระวังให้เราจับเอาไว้นี่ จับเอาไว้ จับนะครับ อ่ะ จับพร้อมกดอ่ะนี่ เพราะมันจะดูดแรงมากครับมันตีลังกามาเลยนะครับจะบอกให้นะครับพี่น้องครับ แตกมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหมื่นอัน ผมแตกทุกอันนะเนี่ยอ่ะ นะครับ อ่ะ นี่คือแม่เหล็กนะครับหลายๆคนก็ถาม ว่าอะไรคือแม่เหล็กนี่นะครับมันเป็นแม่เหล็กอย่างนี้ แต่อันเนี้ยกูก็เสียวว่ะนะ ต้องเทสก่อน โอ้ยสัตว์ดูดกันเลยกันเนี้ยดูแล้ววะ ถ้าดูดเข้าหากันนี่เละเทะเลยนะแตกแตกแน่นอนตัวเล็กแตกครับส่วนมากจะเป็นตัวเล็กตัวบนนะ เรากดลงเลยนะครับคนนี้ปึ๊บ อืมหรือไม่จริงๆแล้วเราควรจะกดลงกับพื้นอย่างนี้นะ อืม ไอ้เหี้ยติด เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะนักเรียน อย่า อ่า อึ๊บ นี่ อ๋อเหี้ยหลุด อ่าหมุนเข้าไปแล้วนะครับ ผมไม่ชินกับถุงมือมากเลยนะแต่นี้คือทำความสะอาดหมดให้เขานะ ส่งต่อหมดอีกแล้ว ไปอีกแล้วนะ สมบัติผัดกันชม โอเคนะครับโอ้โหเหี้ยยาวสัตว์